มันดกมันสวยมันลูกเต่ง มันอยู่บนหญ้ามอสนะคะ ดูค่ะ อืม อืม โอ้ยตักมันมือเลยค่ะ น้องดูนะ คือทั้งป่า ผิวเต่ง ลูกตึงใหญ่แบบนี้จ้ะ <laughs> แพ้นะเขาบอก ออกกำลังกาย ยิมนาสติก อ๋อ แกบอกว่าร้อนมาก คุณมีเหงื่อเยอะใช่ไหม ฮะ สวัสดีค่ะ ผักกาดหอมสวีเดนค่ะ พาพี่น้องมาเก็บบลูเบอร์รี่อีกแล้วนะคะ พิกัดก็เหมือนเดิมนะคะ อยู่ที่ริมแม่น้ำค่ะ แต่ว่าตรงนี้เป็นอีกมุมหนึ่งที่ ดกมาก ดกมากๆเลยค่ะ วันนี้เพราะว่าเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะคะ ใบเขาก็เริ่มร่วงค่ะ ก็จะเม็ดโตๆแบบนี้เลยนะคะ ตักง่ายค่ะ เป็นดงเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ ช่วงนี้ก็เข้ามาสับเปลี่ยนกับเวลาในการล่าสัตว์เขานะคะ เอ่อก่อนที่จะพาพี่น้องมาเก็บด้วยกัน เดี๋ยวผักกาดหอมจะหมุนหน้าจอมาให้ดูบริเวณ รอบๆป่าบลูเบอร์รี่ของเรานะคะ ว่า พิกัดอยู่ในจุดไหนค่ะ จะพิกัดอยู่ตรงนี้นะคะ ตรง ที่ เรามาพบป่าลิงอนตอนก่อนนู้นนะคะ แล้วก็มีบ้าน สองหลังอยู่ภูเขาทุ่งหญ้าด้านนู้นนะคะ แล้วก็ด้านซ้าย ตรงนี้นะคะก็จะเป็นซุ้มล่าสัตว์เขานะคะ สีแดงๆอยู่ข้างต้นไม้นั้นค่ะ แล้วก็หันซ้ายมานิดนึง ค่ะ ก็จะเป็นแม่น้ำนะคะ ผักกาดหอมก็อยู่ตรงกลางพอดีค่ะ ส่วนกระปุกลูกก็จะอยู่ริมถนนด้านโน้นนะคะ ก่อนที่จะพาพี่น้องมาเก็บไปพร้อมๆกัน เรามาดูความดกของบลูเบอร์รี่ผลไม้ป่าของเรากันก่อนนะคะ ป่านี้ยิ่งสมบูรณ์ สมบูรณ์จริงๆค่ะ เพราะว่า เออเขาอยู่ใกล้แม่น้ำด้วย มาดูกันค่ะนี่ ค่ะ เดี๋ยวจะพาพี่น้องเก็บไปพร้อมๆกันนะคะ ได้กี่ถังนั้นคุณแลมโบ้บอกว่าไม่ต้องซีเรียสค่อยๆทำไป เพราะว่าพรุ่งนี้แกจะหยุดมาช่วยตักจ้ะ นี่นะคะพี่น้องจ๋า ดูค่ะดูค่ะ มันสุดยอดเลยดกเต็มดงเลยค่ะเป็นดงเลยค่ะ เม็ดโตโตเม็ดโป้มโป้มเป้งเป้งแล้วก็ยังไม่มีเม็ดอ่อนเม็ดนุ่มเม็ดเสียนะคะ ค่ะแต่ว่าเราก็ต้องรีบเก็บผลไม้ออกจากป่าเพราะว่าอากาศมันเริ่มเปลี่ยนเดี๋ยวผลไม้ของเราก็ จะเสื่อมคุณภาพไปตามฤดูกาลนะคะถ้าถูกน้ำค้างหรือว่าแสงแดดน้ำค้างแสงแดดฝนลงครั้งเดียวผลไม้ของเรา ไม่อร่อยละค่ะ ไปตอนนี้ก็มาเก็บไปพร้อมๆกันนะคะขอขอบพระคุณทุกๆกำลังใจที่ให้มาค่ะ โอ้ยโอ้ย ดูค่ะ วันที่ทำคลิปนี่ก็คือเป็นวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมหกห้านะคะคลิปจะลงเมื่อไหร่นั้นผักกาดหอมยังไม่แน่ใจเพราะว่าเราต้องมาตัดต่อนะคะ นี่จ้ะดูด้วยนี่ผลไม้เลยค่ะเก็บสดๆแบบไม่มีเสียไม่มีเน่าเห็นไหมคะ ปาด ดูค่ะเม็ดโตๆจากป่าสีชมพูกลายเป็นป่าสีม่วงอมส้มแล้วนะคะตอนนี้ เฮ้ยมาดูฝั่งนี้ นี่จ้ามันอยู่ในร่องน้ำนะคะเขาได้รับความชุ่มชื้นน่ะเห็นไหมคะนี่มองเห็นมอสไหมคะ มอสเขียวๆอยู่ด้านในอ่ะ นี่มีต้นหนึ่ง นี่นี่ก็คือต้นหนึ่งจ้ะพี่น้อง โอ้ย ปาด ดูดูดู เม็ดเต่งเต่งเป้งเป้งโป้งโป้งป่ะเดี๋ยวเก็บก่อนนะคะ เก็บก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวจะอัปเดตให้ชมไปเรื่อยๆจ้า สิบห้าลิตรแล้วจ้ะ เม็ดโตมาก เม็ดเต่งไม่มี เสียเลยเห็นไหมจ๊ะพี่น้อง เติมพลังสักหน่อยจ้ะ น้ำจ้ะ สู้ต่อสู้ต่อ นี่ นี่จ้ะ ไม่รู้จะเริ่มต้นตักตรงไหนพี่น้องเดินมาไกลเลยค่ะ อยากจะหาจุดเริ่มต้นจ้ะ ดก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  <laughs> เก็บเก็บเก็บ อ่า อยู่ตรงนี้เห็นกระปุกลูกด้วยนะคะ มาดูกัน โอ้ยดูค่ะ ดูจ้ะพี่น้องจ๋าดู มันดกมันสวยมันลูกเต่ง มันอยู่บนหญ้ามอสนะคะ ดูค่ะ โอ้ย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 ดูดูค่ะดู อือหือ เต็ม เย็นแล้วค่ะ รถลาวิ่งกลับบ้านกันละ ไม่รู้ว่าคุณเลมโบ้จะผ่านทางนี้หรือเปล่าค่ะ ปกติเขาก็จะแวะรับผลไม้กลับบ้านไปด้วยจ้ะ ตอนนี้ผักกาดหอมได้เยอะแล้วนะคะ โอ้ยตักมันมือเลยค่ะ สี่สิบห้าลิตรแล้วจ้า เพราะว่า ยังเหลือในกระป๋องก็มีนะคะ เมื่อกี้คุณเลมโบ้โทรมาไม่แน่ใจว่าเขาจะแวะรับผลไม้หรือเปล่า อ่านี่นะคะ ผลไม้อ่ะที่ผักกาดหอมบอกว่า ลูกค้าเขาลูกค้าเขาเข้าใจผิดว่าเป็นผลไม้ในฟาร์ม คิดว่าไม่ใช่ผลไม้ป่า พี่น้องดูนะ คือทั้งป่า ผิวเต่ง ลูกตึงใหญ่แบบนี้จ้ะ เนี่ยค่ะ วันนี้ก็เก็บได้สี่สิบห้าลิตรนะคะ รอคุณแลมโบ้อยู่ ไม่แน่ใจติดต่อไม่ได้ เมื่อกี้รับโทรศัพท์ไม่ได้ค่ะ เราอยู่ในป่านะ ตอนนี้ผักกาดหอมอยู่ในป่า เน็ตมันไม่ค่อยมีจ้ะ น้อยสุด ยอดสุดยอด นี่จ้า ตอนนี้ก็ได้สี่สิบห้าลิตรแล้วนะคะ เดี๋ยวไปเลือกก็น่าจะลดลงมาสักหน่อย ลูกโตผิวตึงค่ะ ทั้งป่ายังมีอีกเยอะเลยจ้ะ วันนี้ลูกสมบูรณ์มาก ใบเขาเริ่มร่วง แล้วก็ เห็นแต่ลูกเขาน่ะ แล้วก็ไม่มีลูกนิ่มลูกอะไรเลยค่ะ ถ้ามีลูกนิ่มมันก็คือ ส่งสัญญาณว่าผลไม้เริ่มจะ จ้าพี่น้องจ๋าในขณะที่ทำคลิปคุณเลมโบ้โทรมาพอดีเลยค่ะ บอกว่าผู้แวกแฮม เอ่อกำลังเดินทางกลับบ้าน ถามว่าอยู่ไหน อยู่ป่าจ้า อืมเขาถามว่า ได้ได้บลูเบอร์รี่ไหมบอกว่าได้สามถัง เขาบอกว่า อีกประมาณยี่สิบนาทีมาถึง จากนี้เดี๋ยวผักกาดหอมก็จะไปเก็บ อีกสักแป๊บหนึ่งนะคะ เผื่อจะได้หนึ่งกระป๋อกเล็กจ้ะ ก็ดีเลยค่ะ เพราะว่า กระปุกลูกจะได้ไม่ขนหนักค่ะ แล้วเดี๋ยวจะอัปเดตให้ชมไปเรื่อยๆนะจ๊ะ คุณเลมโบ้มาแล้วค่ะ กำลังคุยกับคุณย่าอยู่ เดี๋ยวผักกาดหอมจะ รีบขนออกจากป่าอีกสองถังก่อนนะคะ
Mm. Träna.
แพ้นะเขาบอก
Gym. Åh, varmt.
ออกกำลังกายยิมนาสติก
Varm, väldigt svettig.
อ๋อ แกบอกว่าร้อนมาก คุณมีเหงื่อเยอะใช่ไหม
Nej.
ฮะ
Nej. En för lite med. Sälja sju och,
อื
och ha sex.
ม เขาเอาไปขายที่เพื่อนร่วมงานวันนี้ขายหกกล่อง
Och mellanfull.
อืม ฟูน โอเค วิสเชอร์ฟิสิกดิสขับดีๆ เจอกันที่บ้าน
Inte glömma den.
ไหนไหนเดนนี่เกน
För väska. Mm,
อืม อืม ขับรถดีๆ
Älskar dig. Älskar dig lilla
แอนจะกระไดเมีย
Ligg
ลิงน้อย
Ligg noj.
ถามได้เขาบอ กว่า
Bye bye.
บายบาย
Oh.
ผมรักคุณลิงน้อยเขาบอก หัวเราะได้เลย แอนสกระไดลิงน้อย <laughs> ไปละ เดี๋ยวก็ไปเลือกที่บ้านกันจ้ะพี่น้องจ๋า ขอบพระคุณที่มา กินบรรยากาศในป่าบลูเบอร์รี่ด้วยกันนะคะเดี๋ยวอัปเดตไปเรื่อยๆจะยังไม่จบนะจ๊ะคลิปน่ะ จ้ะบลูเบอร์รี่ของเราก็เลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้ ฝีมือคุณเลมโบ้เลือกค่ะผักกาดหอมก็ทำนู่นทำนี่ก็มาช่วยแกนิดนึง ค่ะเลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วได้สี่สิบกว่าลิตรนะคะ สี่สิบเอ่อประมาณสี่สิบเอ็ดลิตรน่ะเพราะว่าเอาเข้าไปไว้ในตู้เย็นไว้ทำอาหารเช้าทุกๆเช้า ด้วยนะคะอันนี้ก็จะสี่สิบลิตรที่อยู่บนโต๊ะนี้นะคะสี่สิบลิตรนี่ก็คือ สองพัน โคน สองพัน แล้วก็คูณด้วยสามจุด เท่าไหร่ก็ไม่รู้เงินไทยตอนเนี้ย จ้ะมันก็อยู่ประมาณ เจ็ดพัน คุณเลมโบ้บอกว่าประมาณ เจ็ดพัน หรือ หกพันแปดร้อย อะไรประมาณเนี้ยค่ะยังไม่ได้ดู จ้ะก็ถือว่าโอเคนะคะ ถือว่าโอเคเลยจ้ะ เนี่ยบลูเบอร์รี่สวยมากเลยจ้ะพี่น้องจ้ะนี่ อืม จ้ะสำหรับคลิปนี้ก็คงจะเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ <laughs> คุณเลมโบ้เขาไป เตรียมทำอาหารค่ะ ก็ดึกพอสมควรละ ทำนู่นทำนี่กันอยู่ค่ะผักกาดหอมมาถึงก็เข้ารั้วเข้าสวนค่ะ ดูแลสวนแล้วคุณเลมโบ้ก็นั่งเลือกไปด้วยแล้วแกก็เปิดเพลงดังค่ะ โต๊ะก็สกปรกมอมแมมนิดนึงตอนนี้ก็ ม้วนๆผ้าใบไปไว้ตรงโน้นจ้ะ ก็ขอขอบพระคุณทุกๆท่านเลยนะคะที่ติดตามให้กำลังใจแล้วก็ ติดตามไปเข้าป่าบลูเบอร์รี่ด้วยกันจ้า ค่ะผลงานวันนี้ก็อ่ะ ประมาณ เจ็ดพัน บาทเนาะ เลิศนะ <laughs> ค่ะก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้จ้า ค่ะโชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ